มาหยุดยาวแบบเนี้ยต้องมาฟาร์ม map Blox Fruits กันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน โอ้ ไม่นะ อู้ทำไม lag ขนาดนี้เนี่ย โอ้ไม่นะยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยตายซะแล้ว
นี่ไงอาการของคนที่ยังไม่โหลดแอป Nox Booster
เอ้าคอสตูมแมนกระต่ายมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
นี่ถ้าเครื่อง lag ขนาดเนี้ยโหลดแอป Nox Booster มาใช้เถอะ
ใช่เลยครับพี่การ์ตูนแคทครับแอป Nox Booster เนี่ยผมโหลดมาใช้แล้วเครื่องลื่นจริงๆนะครับผม
พี่เดบอยช่วยสอนการ์ตูนแคทโหลดหน่อยสิแล้วก็ช่วยบอกคุณสมบัติเจ๋งๆของแอปนี้ให้การ์ตูนแคทฟังด้วยแล้วกันนะ
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอป Nox Booster มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันแรก สายความเร็วสูง VPN สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบการเล่นเกม Roblox นะฮะ เพราะว่าฟังก์ชันนี้นะครับ จะเป็นการใช้เครือข่ายความเร็วสูงส่วนตัวนะฮะ ของทำแอป Nox Booster เองทำให้คนที่ชอบเล่นเกม Roblox นะครับ สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหล หมดอาการเกมกระตุกเกมค้างกันอย่างแน่นอนนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้อัปเดตใหม่แล้วเนี่ย
โอ้แค่ฟังก์ชันแรกก็เจ๋งขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ส่วนฟังก์ชันที่2นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของการ Boost RAM นั่นเองนะครับทำให้การเปิดแอปหรือว่าการใช้งานแอปอะไรต่างๆในเครื่องนะครับ เป็นไปได้อย่างลื่นไหลนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการค้างกันอีกต่อไปอย่างแน่นอนนะครับผม
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้ย
ยอดเลยครับพี่สม
ยอดจริงนะ
อันนี้เจ๋งอยู่แล้วอันนี้
บอย
เนี่ย
เจ๋ง
และอีก 3 ฟังก์ชันที่เหลือนะครับ เดี๋ยวพี่สบอยให้พี่คอสตูมแมนลองมาอธิบายดูบ้างดีกว่า น่าจะใช้งานมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
มาได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สำหรับ13ฟังก์ชันที่เหลือนะครับก็ได้แก่ฟังก์ชันสแกนไวรัส
เฮ้ยไวรัส
ไวรัสครับพี่ไวรัส
สแกนไวรัสครับแล้วก็ฟังก์ชันล้างไฟล์ขยะ
ไม่ใช่ไฟขยะ
ขยะครับพี่ขยะโอ้ยไหวไปครับเนี่ยคอสตูมแมน
เอ้ยไฟล์ขยะครับขอโทษครับ แล้วก็สุดท้ายครับช่วยลดความร้อน CPU
CPU ครับพี่คอสตูมแมนครับใจเย็นครับโอ้
CPU
โอ้ลดความร้อน
โหมาซูพีเฉย
CPU ครับ CPU นะฮะ
นี่ต้องให้แก้ทุกรอบเลยนะเนี่ย
สามฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าทำให้เครื่องของคุณเนี่ยไหลลื่นแรงขึ้นไปอีกนะครับผม
ส่วนวิธีโหลดนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เข้าไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Nox Booster นะครับ หรือว่าถ้าใครนะฮะไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถกดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลย
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับพี่สบอยครับ
สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แอปเจ๋งๆ ดีๆ แบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมรีวิว 5 ดาวให้กับแอป Nox Booster กันด้วยนะครับผม เอ้าแอปอะไรนะครับพวกเราขอกันอีกทีนะครับ
หนึ่งสองสาม Nox Booster
Nox เอาเดี๋ยวนะ ลองนี่นะฮะเขาอัปเดตมาใหม่นะอย่าง Day 17 Awaken นะฮะ เอาเปลี่ยนท้องฟ้าสีแดงใช่ไหม Day 17 บอกขอเปลี่ยนเป็นสีม่วง มาแล้วนะครับ เอาครับ Day 17 จะทนไหวไหม แล้วลอยขึ้นไปข้างบนทำไม เอาอะไรครับ เหมือนโดนแรงเหวี่ยงทำให้ถูกลอยขึ้นไปแล้วลอยอีกแล้ว เอาละครับ หรือว่าจะโอ้ได้ชาร์จครับได้ชาร์จพลังใส่เอาครับแสงสีม่วงแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่โอ้โหแล้วดูเลือดดูเลือดโชว์ดูเลือด Maw Incident กับเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่นะฮะ ต้องให้ Day 17นะครับร่าง Awaken นะฮะ จัดการนะครับโอ้โหเนี่ยทำการ ลอยตัวเองขึ้นไปนะครับและปล่อยเลเซอร์สีม่วงลงมานะฮะเพื่อที่ว่า ตัวเองจะได้ไม่โดน damage จากการดูดนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่านะครับต้องขอปรบมือให้กับ Day 17คนนี้ก่อนเลยนะครับ โอ้โหนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับเจอแล้วนะครับตัวละครตัวแรกที่สามารถปราบ ทางด้าน Maw Incident ได้นะครับ ต่อไปเราจะหาต่อครับเรายังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ เราจะลองหาตัวละครที่คิดว่าน่าจะปราบ Maw Incident ได้นะฮะ อ่ะลองส่งนะ Sky Tentacle ดูแล้วน่าจะไม่โดนดูดนะครับเพราะว่าลอยฟ้าอยู่ มาแล้วครับกูแสงจ้ามาเลยครับ โอ้ ย ถึงจะลอยฟ้าแค่ไหนนะครับ ก็ยังหนีไม่พ้นนะฮะแรงดูด3,000 องศา <laughs> แรงดูดเขาวัดเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับถ้า Bird Watcher มาล่ะ มาแล้วนะฮะ Bird Watcher เดินช้าใช่ไหมครับ Maw Incident ดูดเข้าไปกินเลยนะครับ โอ้มัวแต่เดินนะฮะ Bird Watcher เรานะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวขอดูกันต่อนะครับ ลองส่งนะฮะ ตำนานของ Trevor Henderson อย่าง Siren Head นะฮะเวอร์ชั่นบ้าคลั่งมาเลยนะครับ มาแล้วนะครับโอ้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 ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครตัวเล็กๆนะฮะ ไม่สามารถนะครับต่อกรกับทางด้าน Maw Incident ได้เลยนะครับ อาตากายสกิมเมอร์หน่อยไหมนะฮะไม่ได้เจอนาน มาแล้วครับปลาหมึกย่างของเรานะครับทาโกยากิโอ้โห โดนดูดเข้าไปนะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะฮะสำหรับ Maw Incident เรา นะครับ นะฮะมีตัวละครอีกตัวนะครับที่วีเดบอยก็ไม่ได้เล่นนานนะฮะแล้วมันมี damage ที่จะปล่อยออกมารอบตัวด้วยนะฮะอย่าง Funny Fear phase 4นะครับ มาเลยครับ แววในตำนานของเราแววในตำนานโอ้โห ไปแล้วนะฮะ แววในตำนานเรายังไม่ทันได้เคลื่อนไหวเลยนะฮะ เอานะฮะ Aircraft Shark ลองหรือยังนะเหมือนจะยังไม่ลองนะครับเอาลองดูหน่อยนะครับ อ้าวมาครับจะดูดได้ไหมครับ Aircraft Shark ก็โดนดูดได้เหมือนกันครับและเอ้างับขึ้นมาด้านบนแบบนี้ครับเอาครับ Aircraft Shark ครับ ผมปล่อยเลเซอร์สีฟ้าออกมาแบบนี้นะครับเอาแต่โอ Maw Incident บอกว่าไม่เป็นอะไรครับและยังไงครับตอนนี้ เอาครับผู้กลายเป็นสู้กันลอยฟ้านะครับดูดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ Aircraft Shark โดนดูดเข้ามาด้วยเครื่องดูดฝุ่นแรงดึงดูดสูงแบบนี้ครับ และตอนนี้ครับ เอาครับ อุ้ย อุ้ย ใครครับใครครับ อุ้ย ครับกลายเป็นหนอนลอยฟ้าไปแล้ว นะ Aircraft Shark ยังคงอยู่นะครับเอา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเกมจะค้าง นะฮะเดี๋ยวนะฮะ ดูเหมือนนะครับว่า Aircraft Shark ได้กลายร่างเป็นร่าง berserk แล้วนะครับ และเหมือนจะจัดการเอา โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเกมค้างไปแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่เอาละครับกลับเข้าเกมกันอีกรอบนะครับเมื่อกี้นะครับคู่นี้นะฮะสู้กันจนค้างเลยทีเดียวนะครับแม่นะฮะก็เรียกได้ว่านะครับเมื่อกี้เท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะ Maw Incident เนี่ยหายไปจาก map แล้วนะครับแต่พี่สบอยคิดว่ามันน่าจะยังไม่ตายนะครับเพราะว่าเลือดมันเยอะซะขนาดนี้นะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะตก map ไปนะฮะซึ่งทำให้เกมค้างเลยนะครับก็เท่ากับว่านะครับคู่นี้นะฮะยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าใครแพ้ใครชนะกันแน่นะครับน้องๆคนไหนรู้นะก็มาคอมเมนต์บอกพี่สมบอยหน่อยแล้วกันนะเพราะพี่สมบอยไม่อยากลองอีกนะครับเดี๋ยวมันจะค้างอีกรอบหนึ่งนะครับอ้าวนะครับถ้างั้นเราตัดมาที่คู่ต่อไปนะครับ ลองข้ามจักรวาลนะฮะไปยังจักรวาลก็อดซิลล่ากันบ้างนะครับลองส่งตัวละครนะอย่างพี่คองมาหน่อยนะฮะ ใส่ขวานด้วยเลยนะฮะจะได้เก่งหน่อย เอามาแล้วนะครับคองนะฮะจะไหวไหมนะฮะบอกเจอตัวประหลาดอะไรแบบนี้นะฮะเอาถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่คองเรานะครับไป กระโดดไปแล้วครับโอ้แต่โดนดูดไฟพยายามใช้ขวานตีนะฮะตีเข้าไว้ เอาแต่ดูเหมือน damage จะทำอะไรพี่คองไม่ค่อยได้นะฮะ เอาอะไรครับพี่คองกลายเป็นหุ่นขี้ผึ้งไปแล้ว โอ้ เอาครับมีบล็อกครับมีบล็อก โอ้โหดูเหมือน แอนิเมชันของพี่คองเรานะฮะ จะยังไม่ได้รับการแก้ไขดีนะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะที่พี่สบอยเล่นนะอย่างที่บอกว่าคองเนี่ยแอนิเมชันมันชอบไปค้างไปชะงักตอนลอยอยู่นะฮะ แม่นะครับก็ทำให้ พี่คองของเรานะครับพ่ายแพ้กับ Maw Incident ไปนะครับ เอาละครับคองไม่ไหวนะฮะต้องลองก็อดซิลล่าเลยนะครับ2021มาแล้วครับ เอาละบัวแดชาร์จครับบัวแดชาร์จโดนดูดเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ และน้องแอร์ของเราว่าไงครับน้องแอร์พยายามจะระเบิดพลัง เอาครับ อุ้ยมาแล้วชาร์จแล้วนะฮะแล้ว Maw Incident พยายามจะจัดการ แต่ก็อดซิลล่าชาร์จนานไปไหม ยังไงครับ ปล่อยได้ไหม จะปล่อยได้หรือยังครับก็อดซิลล่าครับปล่อยมาแล้วครับและ Maw Incident ช็อกไปแล้วหรือเปล่า เอาครับ กลับมาเคลื่อนไหวได้แล้วนะฮะ ยังไงครับ ดูเหมือนก็อดซิลล่าจะแย่นะครับเลือดจะหมดแล้วนะครับและหายไปโดยดีนะฮะ <laughs> นะฮะโอ้โหเจอ Maw Incident เรานะครับพี่ก็อดซิลล่าก็ไม่ไหวนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ เอานะครับถ้างั้นนะครับต้องส่ง number one ของ จักรวาลก็อดซิลล่ามานะฮะอย่างเมกากอดซิลล่านะครับ มาแล้วนะครับ โอ้นี่ฮะโดนดูดเข้าไปครับเอานั่งทำไมครับงัดพยายามงัดขึ้นไปครับแต่ต่อยไม่ขึ้นครับ ปล่อยระเบิดมาใส่ทางด้าน Maw Incident ครับ Maw Incident พยายามข่วนอยู่นะฮะ damage ของ Maw Incident เหมือนจะดีกว่านะครับ กากอดซิลล่าโอ้อย่าเพิ่งค้างครับอย่าเพิ่งค้างครับคอมครับ โอ้เกือบไปเหมือนกันนะฮะคอมพี่สมบอยนะฮะ นี่ฮะเรียกได้ว่าเมกากอดซิลล่านะครับก็ปราบทางด้าน Maw Incident ไม่ได้นะครับ เอ้าแล้วถ้าเป็นอีกหนึ่งในตำนานของเราล่ะนะฮะอย่างตำนานเดอะฮักเขียวนะฮะ มาแล้ว เอ้า เหลือแต่เสียงครับพี่ฮักครับ เข้าไปร้องอยู่ในลำไส้ของทางด้าน Maw Incident นะฮะ โอ้โหไม่ทันได้แปลงร่างเป็นเวอร์เบเกอร์นะฮะเวอร์เบรเกอร์พี่จะบอยชอบเรียกผิดทุกทีเลยนะฮะเอาลองเป็นเวอร์เบรเกอร์ไปเลยจะได้เก่งๆมาแล้วดูดเข้าไปยังไง เดอะฮักต่อยไหวไหม อยู่ไหมยังอยู่แสงสีเขียวโอ้โห Maw Incident ก็จัดการเดอะฮักร่างเวอร์เบรเกอร์ได้นะครับ โอ้โหนี่นะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โหฮักแดงคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะฮะ อ้าวนะครับแน่นอนนะครับถึงเวลาที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับก็คือนะฮะคนที่เก่งที่สุดใน Trevor Henderson จริงๆนะครับอย่างคุณ Watch Tower เรานะฮะ พี่สบอยเอาร่าง Killer มาเลยนะครับต้องดูนะครับว่าเขาจะใช้เทคนิคหมูบินฮะบินเป็นแมลงวันเพื่อหลบหนีแรงดูดไซโคลนนะ ได้หรือเปล่าไปแล้วนะครับนี่ครับเทคนิคของเขามาแล้วนะครับเทคนิคในการบินวนขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับและ Maw Incident ถึงกับเหวอครับเจอตัวบินได้แบบนี้ได้ยิงเลเซอร์ชาร์จเข้ามาแต่เลือด Maw Incident ยังไม่ลดแล้วอ้าวไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ เอา เกมค้างครับแต่ขึ้นชื่อมาแล้วนะครับว่า Watch Tower จัดการ Maw Incident ครับ โอ้โหนี่นะฮะ เอาละครับกลับมากันอีกรอบนะครับเมื่อกี้นะครับเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับชื่อขึ้นมาแล้วนะครับว่า Watch Tower นะครับสามารถนะจัดการMaw Incident ไปได้นะครับแม่นะถึงแม้ว่าเกมจะค้างนะครับแต่ว่าเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถฆ่าได้นะครับเอ้านะครับแต่ว่าน้องๆหลายคนครับอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะฮะรอบนี้พี่สบอย replay ให้ดูทีแล้วกันนะอาจจะค้างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดเครื่องใหม่อีกทีนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดู Watch Tower จัดการฆ่า Maw Incident กันดีกว่านะครับไปเลย มาแล้วนะครับเดี๋ยวโอ้ยังไม่ได้กดเริ่มสู้นะตกใจว่าทำไมยืนนิ่งๆนะฮะ พร้อมแล้วนะครับ ไป เอาละครับชาร์จด้วยเลเซอร์เข้าไปแบบนี้ครับและ Maw Incident ยังไงครับจะทำยังไงพยายามจะงัดขึ้นไปครับและ นี่ครับ ตายแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับรอบนี้เกมไม่ค้างนะครับ โอ้โหลงแบบมาอย่างสง่างามนะครับสำหรับ Watch Tower ของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้ Watch Tower เลยครับ โอ้โหนี่นะฮะคนที่สามารถจัดการ Maw Incident ได้นะเป็นคนที่2นะครับ อ่ะนะครับมาถึงช่วงท้ายคลิปแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องเข้ามาสู่นะช่วง ทำตามประเพณีวัฒนธรรม <laughs> ตามธรรมเนียมช่องพี่สมบอยนะครับนั่นก็คือนะครับส่งให้ตัวละครตัวใหม่นะครับไปเจอกับทางด้านตัวละครอย่าง สุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับ SCP 682 นะครับมาเลย มาแล้วครับโดนดูดเข้าไปแล้วครับ SCP 682 เรานะครับและยังไงครับ ยังไงครับ ตายดิครับโอ้โหนี่นะฮะ ไม่เห็นแม้แต่ซากจระเข้นะครับ อีกทีหนึ่งครับ ไปครับจระเข้ดูดเข้าไปอีกแล้วนะครับ หายไปเลยนะครับพี่เค682เรานะฮะ โอ้โหนะพี่เคก็ไม่ไหวนะครับ เอานะครับถ้าพี่เคไม่ไหวนะครับต้องส่งตัวตายตัวแทนมานะครับอย่างชายหัวกลับนะฮะที่มีความเทพ พอๆกับพี่เคเลยนะครับไปเลย มาแล้วครับแล้วไปไหนแล้วครับ ไปไหนแล้วครับ โอ้ชายหัวกลับก็ไม่รอดนะฮะ เหมือนจะโดนดูดกินไปด้วยนะครับอีกทีหนึ่ง เสียงชึกชึกนะฮะ แต่เราหาชายหัวกลับไม่เจอแล้วนะครับ เข้าไปดูในลำไส้หน่อยฮะมีไหมฮะ ลำไส้ของMaw Incident นะฮะ อาจจะมีซากศพของชายหัวกลับอยู่ นะฮะไม่เจอนะครับ เอาละครับและสุดท้ายนะครับคลิปนี้นะครับก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับนี่นะฮะท่านเทพอาเรสนะครับลงมาที่ พื้นโลกแล้วนะครับเกิดความสงสัยครับว่าท้องฟ้าทำไมเป็นสีแดงนะครับเหมือนจะเกิดอาเพศอะไรบางอย่างนะครับกับทางด้าน แผนที่ใน Garry's Mod นี้นะครับเอาครับท่านเทพเล็งเห็นนะครับสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับที่มีลักษณะเหมือนหนอนรถด่วนนะฮะแต่ว่าตัวใหญ่เหลือเกินนะครับท่านเทพเรานะครับที่มีเลือดอยู่ที่9ล้าน HP นะครับเจอกับหนอนยักษ์นะฮะ37ล้าน HP นะครับจะไหวหรือเปล่าครับท่านเทพนะครับเอาละครับโอ้สีหน้าท่านเทพดูจะเป็นกังวลนะครับดูจะเป็นกังวลกับหนอนตัวนี้นะครับถึงกับปากหวอเลยนะท่านเทพเรานะฮะเอาครับเป็นเทพต้องอย่าไปกลัวนะครับเอาน้องๆนะครับคิดว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับคู่นี้นะครับลองดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มกันเลย ไปครับท่านเทพเดินต่อแตะต่อแตะไปแล้วครับเอ้าแล้วเหมือนเอ้า อะไรครับ เฮ้ยเทพ อะไรครับ เดี๋ยวอะไรครับนี่ ท่านเทพแกเป็นอะไรครับ อะไรแกครับนี่ แปลกครับแล้ว Maw Incident ก็ไม่ขยับเลยนะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับเกิด bug อะไรขึ้นครับ เอ้า Maw Incident เหมือนจะจำนนให้กับท่านเทพหรือเปล่า โอ้อะไรครับ <laughs> จบดื้อๆเลยนะฮะ เหมือนว่าทางด้าน Maw Incident นะครับจะ อยู่เป็นนะฮะ รู้จักนะครับทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ก้าวร้าวใส่ทางด้านท่านเทพนะฮะ แต่ท่านเทพแกเป็นอะไรของแกครับอื้ออาอื้ออา <laughs> ไปโดน damage อะไรครับ คู่นี้เขาเอายังไงกันครับนี่นะฮะนิ่งทั้งคู่ครับ อ้าวท่านเทพหยิบขวานมาเอ้าสู้แล้วนะครับโอ้โหกว่าจะสู้กว่าจะรู้ตัวนะครับ Maw Incident เรา เอาครับท่านเทพนะครับโอ้โดนเข้าไปครับท่านเทพ โอ้ยร้องรัวๆครับท่านเทพครับโอ้ยตก map เอาละครับ โอ้ท่านเทพถ้าเป็นแบบนี้แย่นะครับ เอาครับพยายามใช้อาวุธบ้างนะครับท่านเทพเรานะครับ หยิบอะไรมาสู้ครับ มองอาวุธไม่เห็นครับ โอ้แล้วรู้แล้ว เกมเหมือนจะใกล้จะไปแล้วนะฮะ ท่านเทพวันนี้ลืมหยิบอาวุธมาหรือเปล่านะครับ ยังไงครับ โอ้ยนะฮะเกมบั๊กกันน่าดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะดูเหมือนเลือดของ Maw Incident เนี่ยจะหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้ท่านเทพยังไงครับ เหวี่ยงขวานเข้าไปและจัดการ Maw Incident นะฮะสู่ประตูมิติที่แกมานะฮะ โอ้โหนะก็เรียกได้ว่านะครับเป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่า Maw Incident นะครับ ไม่สามารถต่อกรกับท่านเทพอาเรสสุดหล่อเท่ของเราได้นะครับสุดยอดไปเลยนะครับท่านเทพครั บ เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวนะครับความแข็งแกร่งนะครับในการต่อสู้นะครับของตัวละครอย่าง Maw Incident นะในเกม Garry's Mod นะครับโอ้โหนะเรียกได้ว่านะครับกว่าจะหาคนที่ปราบเจ้าตัว Maw Incident ได้เนี่ยครับหายากมากเลยครับแทบจะไม่มีเลยนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับเก่งกาจพอตัวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Maw Incident เรานะฮะเอาละครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยในตอนต่อไปนะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ